การทดลองเสมือนจริงเรื่องรถไฟเหาะตีลังกามหาสนุก คลิกเข้าสู่การทดลองเรื่อง roller coaster ขอนำท่านเข้าสู่ความสนุกสนานตื่นเต้นไร้ขอบเขตจำกัด มันคือรถไฟเหาะมหาสนุก ให้ท่านคลิกเข้าสู่การทดลอง รอสักครู่ ให้ท่านกดคำว่า run เพื่อให้มันรัน Java นะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ จะขึ้นมา ถ้าเกิดว่าภาพนี้ไม่ขึ้น เราลองกดเล่นดูก่อน ถ้าเกิดภาพนี้ไม่ขึ้นก็แสดงว่าท่านเนี่ยไม่ได้ลง Java ถ้าไม่สามารถทดลองได้ให้ดาวน์โหลด Java ไปที่เครื่องของท่านก่อน ในกรณีที่เป็น Windows นะครับ ให้คลิกตัวนี้ เพื่อจะไปดาวน์โหลด Java นะครับ ดาวน์โหลด Java for Windows นะครับ Agree และ Start Free Download แล้วก็ทำตามขั้นตอน Set up Java ก่อน เราถึงจะสามารถเล่นรถไฟเหาะมหาสนุกได้ ลองคลิกที่ Run นะครับ จะเห็นรถไฟวิ่งไปจนถึงลูป แต่ไม่พ้นลูปนะครับ เพราะความเร็วยังไม่พอ ผมจะเริ่มเพิ่มความเร็วนะฮะ เพิ่มความเร็ว speed จุดเริ่มต้นคือความเร็วเริ่มต้น แล้วก็กด เห็นว่ารถไฟเหาะวิ่ง เกือบถึงแล้วยังไม่ไม่พ้น เพิ่มอีกเยอะหน่อยเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บไม่พ้นอีก เริ่มเพิ่มอีกครับ อ่า เกือบถึงแล้วครับ เพิ่มอีก เอออ่าไม่ถึงอีก รูปลอยไปเลยเยอะไปนะครับ ลงไม่นิดนึง อ่า เลยแล้วครับ เราสามารถปรับฮิวก็คือความสูงเพื่อเพิ่มให้ความเร็วเพิ่มขึ้นตอนมันลงมา ปรับฮิวสองนะครับฮิวสอง ปรับลูป ปรับ speed ปรับมวลนะครับ ปรับ gravity ความเร่งโน้มถ่วงของโลก ปรับ friction แล้วถ้าจะกลับเข้าสู่เริ่มต้นก็กดคำว่า reset นะครับ นี้